เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้ เป็นแม่ของเดวิด อันนี้เป็นคุณแม่นะคะ อันนี้ลูกสาวรันค่ะ อันนี้คุณแม่เสียชีวิตไปตั้งแต่พ.ศ. 2014 นะคะ อันนี้ลูกสาวกับเดวิดไปดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์เวิลด์ที่ฟลอริดา อันนี้รูป ของรันกับแฟนที่ถ่ายที่เชียงใหม่นะคะ แกเอามาใส่กรอบไว้ตั้งแต่ รันยังไม่ได้มาที่นี่ อันนี้ก็ลูกสาวค่ะ อันนี้ก็ได้มาจากญี่ปุ่นนะคะ และอันนี้ก็เป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะที่เขาซื้อแกซื้อมาจากเชียงใหม่เหมือนกัน ที่เขาแบบทำแบบนี้แล้วมันมีเสียง ทำแบบนี้แล้วมันมีเสียงก็ทำไงไม่รู้ อันนี้ก็หลวงปู่ทวดนะคะ ก็มานี่ก็เอาหลวงปู่มาด้วยนะคะ ก็เอามาแขวนไว้ตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นที่สูง แล้วก็ลูกสาวเดวิดค่ะ นี่ก็หอย ชอบสะสมเปลือกหอยนะคะ วันนี้จะทำความสะอาดบ้านให้ดู <laughs> ก็ในห้องนอนนะคะ ห้องนอนเป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนี้เป็นห้องแบบออกกำลังกายนะคะ ห้องนอนเล็ก แล้วข้างบนจะมีห้องนอนอีกห้องหนึ่ง อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะมี จากุซซี่นะคะ วันที่เหนื่อยๆก็มาแช่ อันนี้เป็นชั้นบนนะคะ ชั้นบนก็ เป็นห้องว่างๆค่ะ เดี๋ยวพาไปให้ดู เป็นห้องว่างเพราะว่ามันเคยเป็นห้องลูกสาว นี่หน้าต่างข้างบนก็จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะ ข้างบนก็จะเป็นห้องแบบว่างๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่เราก็จะเก็บของก็มีกระเป๋า เดินทางพวกของ เนี่ยค่ะ อยู่ในห้องนี้ก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งแบบไว้เก็บของนะคะ ก็ ห้องเยอะมากค่ะ อันนี้ก็เก็บของ นี่ก็เก็บกระเป๋าเดินทาง พวก ของใส่ในกล่องทั้งหลายนี่เป็นเตียงนอน อันนี้ลูกสาวเขาเคยอยู่ข้างบนนี้นะคะ ก็เป็นส่วนตัวมีห้องน้ำส่วนตัว ข้างนอกฝนกำลังตกนะคะ ฝั่งโน้นนะคะที่เห็นสูงๆนั้นเป็นโรงงานนะคะ โรงงานทำเหมือนกับเหล็กอะไรประมาณนั้นนะ โรงงานรอบๆเลยค่ะที่นี่ถ้าอยากทำงานนะ งานเยอะมากค่ะ ข้างโน้นค่ะ ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์แถวนั้นอพาร์ตเมนต์ทั้งแถบเลยนะคะ อ่ะ ไป ลงข้างล่างกัน จริงๆบ้านนี้นะคะ เป็นบ้านดูจากข้างนอกเป็นบ้านเล็กนะคะ แต่ข้างใน โอ้ใหญ่มากนะคะ อยู่กันสองคนก็ยังถือว่าใหญ่ เพราะว่ามันมีหลายห้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูน้องกระรอกมายัง น้องกระรอกมาแล้วนะคะ กินไปหมดแล้ว ออนจะบอกเคล็ดลับนะคะสำหรับทุกคน สาวๆที่แบบ อยากจะเรียกความโชคดีให้เกิดขึ้นกับเราในทุกวัน สิ่งที่เราทำนะคะ อย่างแรกเลยทุกเช้า ตื่นนอนปุ๊บนะคะ ลืมตาปุ๊บรันจะขอบคุณค่ะ อย่าลืมตานะ คือลืมตานะตาเรามันจะเห็นแล้วมันจะฟุ้งซ่านไงต้องหลับตา แล้วก็พูดค่ะ แล้วก็พูด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ความโชคดี ขอบคุณ ร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอบคุณสามีที่รักเราดูแลเราเป็นพิเศษมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณความรักนะคะสำหรับทุกๆคนที่มีให้เรา เราเป็นที่รักฉันเป็นที่รักของคนทั่วโลกค่ะ เราจะพูดอย่างนี้ ใครๆก็รักเรา ใครอยู่ใกล้เราเขาก็ชอบเรารักเรานะคะ แล้วขอบคุณเงินทองทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามา ที่ฉันใช้ออกไปนะคะ แล้วก็ไหลกลับเข้ามาร้อยเท่าพันเท่านะทุกครั้งที่จ่ายเงินไป เราก็จะรู้สึกขอบคุณว่าเรายังมีเงิน ที่จะจ่ายออกไป แล้วพอเรามีความสุขที่จะจ่ายค่ะ เดี๋ยวเงินที่ก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาเรา ขอบคุณเงินทองนะคะ ขอบคุณจักรวาลนะคะที่ส่งแต่โอกาสดีๆเข้ามาหา ขอบคุณความร่ำรวย ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณทุกวันค่ะ แล้วรันก็หลังจากนั้นลงจากเตียงนะคะรันก็จะไปเปิดประตูเปิดหน้าต่างทุกบานเลย เพื่ออะไรครับ คือถ้าบ้านเนี่ยมันจะมืดครึ้มมันจะพลังงานไม่ดีค่ะ ถ้าใครที่เชื่อเรื่องพลังงานนะคะ ก็ลองทำแบบนี้ค่ะ เปิดประตูหน้าต่าง บ้านเรามันเปิดหน้าต่างได้ที่นี่หน้าหนาวก็จะเปิดได้แต่ ผ้าม่านเนาะ เปิดหน้าต่างไม่ได้เพราะมันหนาว แล้วก็เปิดหน้าต่างทุกบานให้แสงเข้าค่ะ ให้พลังงานหมุนเวียน แล้วก็เปิดประตูหน้าบ้านค่ะ ที่นี่นะคะ คนอเมริกัน จะไม่ค่อยเปิดประตูหน้าบ้านกัน จะไม่ใช้ประตูหน้าบ้านเขาจะใช้ประตูข้างบ้านเพราะอะไร เพราะว่าที่นี่เขาจะมีโรงรถ ข้างบ้านพอเปิดโรงรถปุ๊บออกมาจากโรงรถก็จะเข้าทางประตูข้างบ้าน ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นหมดเลยค่ะ น้อยคนมากที่จะเข้าประตูหน้าบ้าน ประตูหน้าบ้านคือปิดตายเลย ตั้งแต่รันมานะคะรันเชื่อเรื่องพลังงาน แล้วก็เรื่องฮวงจุ้ยอะไรเงี้ยรันก็จะ ไม่เข้าหน้าบ้านหรอกแต่ว่าทุกทุกเช้าที่ตื่นมารันจะเปิดประตูหน้าบ้าน เปิดรับความโชคดี เปิดประตูออกไปแล้ว ก็พูดค่ะ ก็พูดอะไรดีๆ เรียกเงินเรียกทองเรียกความโชคดีเข้ามาข่าวดี เรื่องราวดีๆเข้ามานะคะ ก็จะทำอย่างนี้ทุกวัน แล้วชีวิตนะบอกเลยค่ะว่า มันมีแต่เรื่องดีๆ มีแต่ความรักความโชคดีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่คาดคิดอะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะจริง ๆ เลย ถ้าใครเชื่อนะคะ ถ้าใครเชื่อลองเอาไปทำดูแล้วมันจะได้ผลลัพธ์ที่แบบรันได้นะคะ ชีวิตมีความสุขมาก มีความรักเรารู้สึกว่า แฟนเรารักเราดูแลใจใส่เรารักเรามากขึ้นทุกวันทุกเรื่องทุกราวทุกรายละเอียดเขาจะดูแลเราดีมากเลยนะคะ แล้ว สิ่งที่สำคัญคือเราต้อง รู้จักมั่นใจเชื่อใจ ในความโชคดีของเราค่ะอย่าไปนั่งสงสัยโน่นนี่นั่นนะคะรันไม่เคยสงสัยในตัวเองและก็ในตัวของแฟนรันไม่เคยสงสัยค่ะ เราเชื่อใจกัน100%นี่คือการใช้ชีวิตของรันแต่ละวันค่ะ อยู่บ้านก็ ทำโน่นทำนี้ตื่นเช้ามาเช้าเปิด ประตูเปิดหน้าต่างพูดเรียกความโชคดีเสร็จรันก็ไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายเสร็จก็มาทำอาหาร ทานข้าวเสร็จก็ไปอาบน้ำแล้วก็ทำความสะอาดบ้าน บางทีก็ทำความสะอาดบ้าน ก็จะอาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็อาบน้ำแต่งตัวทำคลิปไปตัดต่อคลิปไป ทำโน่นทำนี่ก็จนกว่าแฟนจะมา บ่ายปกติแฟนจะมาบ่ายโมงค่ะ ทีนี้ตอนนี้งานเยอะมากเขาเลยต้องทำโอวันละ2 ชั่วโมงก็เลยกลับมาบ่ายสาม บ่ายสามนี่ถ้าแฟนมานี่รันไม่ได้ทำอะไรแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวแกก็จะหาเรื่องโน่นเรื่องนี้ เดี๋ยวเราไปข้างนอกกัน เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน เดี๋ยวเราไปซื้อโน่นซื้อนี่กัน เดี๋ยวเราดูหนังกันอะไรเงี้ย คือรันจะต้องทำอะไรก็ ต้องทำก่อนที่เขาจะมาพอเขามาแล้วเราจะต้องทำโน่นทำนี้ร่วมกัน เสร็จพอกลางคืนค่ะ ถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์แฟนรันจะนอน หนึ่ง ทุ่มครึ่งนะคะ ทุ่มครึ่งก็เข้านอนแล้วแกก็จะหลับประมาณ2 ทุ่ม เพราะว่าแกตื่นนอนไวนะคะตื่นไวกว่าเรา ทีนี้รันก็จะนั่นมีเวลาตอนกลางคืนที่ตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเนี่ย5 ทุ่มเที่ยงคืนรันถึงจะไปนอน นะคะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะชีวิต ก็เราจะอยู่ด้วยกันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะใช้เวลาร่วมกัน ตลอดไปไหนมาไหนทำกิจกรรมก็จะหาโน่นหานี่ทำกันนะคะ ชีวิตก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ถามว่าไม่มีเพื่อนเหงาไหมไม่เหงาค่ะไม่เหงาเลยรันก็จะคุยกับเพื่อนๆในโลกออนไลน์แบบเนี้ยค่ะ เพื่อนคนไทยก็ไม่มีค่ะ มีน้องอยู่คนหนึ่งที่รู้จักกัน แฟนเขาก็เป็นเพื่อนกับแฟนรันนะแต่เรา ก็ประมาณขับรถก็20 นาที ก็ไม่ค่อยได้เจอกันหรอกค่ะ เขาก็มีชีวิตของเขาเนาะ เราก็มีชีวิตของเราก็ใช้ชีวิตอยู่ไงค่ะ อยู่มีเพื่อนในโลกออนไลน์นะคะ ก็นี่ก็มีความสุขแล้วค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่า ตอนนี้รันแฟนยังไม่ให้ไปทำงานเพราะอะไร เพราะมัน แกบอกไปทำงานได้แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ห้ามทำ <laughs> คือแกไม่ห้ามนะอยากไปทำงานได้แต่ว่าตอนนี้มันเป็นหน้าร้อนมันกำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้วเรือก็จะลงน้ำนะคะจะเอาเรือลงน้ำก็ วันที่29นี้แหละทีนี้29เนี่ยเราก็จะเริ่มไปนอนที่เรือเสาร์อาทิตย์เราก็ต้องไปนอนที่เรือละวันศุกร์ก็ไปแล้วก็ไปนอนที่เรือ2 คืน ก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตหน้าร้อน ทีนี้แกไม่อยากให้เราไปทำงานช่วงหน้าร้อนเพราะอะไร <laughs> เพราะว่าเวลาวันศุกร์เนี่ยแกกลับมาจากทำงานบ่ายโมงเราก็จะเก็บเสื้อผ้าไปละ ก็ไปอยู่ที่เรือ วันหยุด ก็แกเลยไม่อยากให้ทำงานแกบอกถ้ารันไปทำงานอ่ะ มันจะต้องมีทำเสาร์อาทิตย์แน่นอนแกบอกว่า อย่าเพิ่งไปทำ <laughs> เหมือนกับว่ารอให้แบบพ้นหน้าร้อนไปก่อนอะไรเงี้ยเออ เราก็โอเค วันนี้ทุกคนรันไปก่อนนะคะ เดี๋ยว มาเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ